มีหยังต้องระวังบ่ในการเลี้ยงแพะไล่ทุ่งครับ
อืมก็รอเบิ่งประมาณแบบปล่อยเช้าเกินกับกินน้ำค้างเกินกับปากเปื่อยมั่ง
ครับ
ก็รอให้ปล่อยสายๆ
อืม
บางเที่ยก็รอเบิ่งแบบตั๊กแตนมีอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
เขาก็ยิงบ่ถืกกับตั๊กแตนเลย
เอาแพะนี่กินตั๊กแตนบ่ได้
บ่จ้ะถ้ากินแล้วเหมือนน้ำลายฟูมปากกินหญ้าบ่ได้มันเหมือนกับแพ้
บ่ครับ โอ้ ครับ
จ้ะเหมือนกับ
แล้วรักษายังไงครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเข้ามาเบิงการเลี้ยงแพะครับผม เป็นการเลี้ยงแพะไล่ทุ่งนะครับ จะมาสอบถามกับเจ้าของคนเลี้ยงกันนะครับเนาะว่ามีวิธีการเลี้ยงแบบใดนะครับเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับผู้สาวคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อมุกจ้ะ
ชื่อมุกนะครับเนาะเลี้ยงแพะมาโดนแล้วบ่ครับ
เลี้ยงเข้าปีที่สามแล้วจ้ะ
ปีที่สามตอนแรกเลยเลี้ยงมาจักตัวครับ
ประมาณสามสิบโตได้จ้ะ
สามสิบตัวเนาะก็ในแต่ละมื้อก็จะปล่อยเขาออกมากินหญ้านะครับเนาะ
จ้ะ
ปล่อยออกมาจากโมงครับ
ปล่อยประมาณสี่โมงค่ะ
สี่โมงตอนนี้มีแพะอยู่จักตัวครับ
ประมาณเก้าสิบโตจ้ะ
เก้าสิบตัวเนาะเริ่มจากเลี้ยงสามสิบตัว มีพ่อพันธุ์จักตัวครับ
มีพ่อพันธุ์อยู่สองโต
สองตัว
จ้ะ
เราอย่างงี้เฮาเฮาต้องเลี้ยงเขาไปจนถึงจักโมงครับ
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เอาเข้าได้แล้วจ้ะ
เข้าแล้วแล้ว
จ้ะ
เลี้ยงออกมากี่รอบเนี่ยครับเนี่ยรอบ
อันนี้ปล่อยสองรอบ
ปล่อยสองรอบ
จ้ะ
ครับ
เอาเข้าประมาณบ่ายสองปล่อยอีกเที่ยหนึ่งประมาณสี่โมงหกโมงอะค่ะ
อืม ครับ เรามีการหาไอ้พวกกฐินหรือว่าอย่างอื่นให้เขากินบ่ครับ
มีจ้ะบางเที่ยก็ถ้าฝนตกเราก็ต้องไปหาตัดกฐิน
อืมมาเลี้ยงไว้ในคอกเนาะ
จ้ะแต่อยู่นาเราก็ปลูกหญ้าหญ้าให้เขาอยู่
ครับ ครับ
หญ้าไว้เสริม
เลี้ยงไปแบบนี้หมายถึงว่าเป็นเป็นที่ของเขาเองหรือว่าเป็นที่ของคนอื่นครับ
อืมเป็นที่อันนี้เป็นที่ของเราเองจ้ะ
ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่ครับ
ก็เลี้ยงก็เหมือนเด็กน้อยเด้อจ้ะถ้ายิ่งออกมาใหม่ๆก็เหมือนเด็กบ่แบเบาะเลย
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
จ้ะ
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ดูแลอย่างดีเลย
ครับ ในการทายยาพยาธิฉีดยาบำรุงเขานี่เฮ็ดจั่งใดครับ
ประมาณเดือนหนึ่งฉีดเที่ยหนึ่ง
เดือนหนึ่งฉีดเทื่อหนึ่ง
จ้ะ
พ่อค้าเขามารับจั่งใดครับนี่หรือว่าตลาดไปทางไหน
พ่อค้าเขามารับเองจ้ะ
มารับเอง
จ้ะ
ถึงบ้านเลยบ่ครับ
ถึงบ้านเลยจ้ะถึงหน้าคอกเขาเลย
ถึงหน้าคอกเลย
จ้ะ
อืมอย่างงี้ก็บ่ต้องห่วงเรื่องตลาดเนาะ
จ้ะบ่ห่วงจ้ะ
ครับ ปีหนึ่งนี่ได้ได้ขายจักรอบครับ
ปีหนึ่งนี่ได้ขายประมาณสามรอบได้อยู่จ้ะปีหนึ่ง
สามรอบ ถือว่าเป็นรายได้ดีบ่ครับ
ดีเลยจ้ะ
มีหยังต้องระวังบ่ในการเลี้ยงแพะไล่ทุ่งครับ
อืม ก็รอเบิ่งประมาณแบบปล่อยเช้าเกินกับกินน้ำค้างเกินกับปากเปื่อยมั่ง
ครับ
ก็รอให้ปล่อยสายๆ
อืม
บางเที่ยก็รอเบิ่งแบบตั๊กแตนมีอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
เขาก็ยิงบ่ถูกกับตั๊กแตนเลย
เอาแพะนี่กินตั๊กแตนบ่ได้
บ่จ้ะถ้ากินแล้วเหมือนน้ำลายฟูมปาก แล้วมันสิกินหญ้าบ่ได้มันเหมือนกับแพ้
โอ้แพ้บ่ครับ โอ้ ครับ
จ้ะเหมือนกับ
แล้วรักษายังไงครับ
รักษากับใบรางจืดค่ะ ใบรางจืดปั่น ก็แล้วก็กรอก
อืม ครับผม
จ้ะหรือไม่ก็ใบยานางก็ได้จ้ะ
ว่าแพะเรานี่เคยเป็นบ่ครับ
เป็นจ้ะ
โอ
เป็น
้
เป็นบ่อยจ้ะถ้าฝนตกอย่างเงี้ยตั๊กแตนมาออกตอนเช้า
อืม ตั๊กแตนหลายเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงอยู่เก้าสิบตัวเนาะ
จ้ะ ประมาณเก้าสิบโตละ
ครับ เลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงคนเดียวมั่ง เปลี่ยนพ่อเลี้ยงมั่ง
โอ้
<chuckles>
ครับ อย่างงี้ก็ต้อง ถ้าเกิดฝนตกนี่ ต้องไล่เข้าคอกอย่างเดียว
ฝน ฝนตกนี่เขาแล่นเข้าคอกเองเลย
แล่นเข้าคอกเองเลย
จ้ะ
ครับ ปีหนึ่งขายสามรอบ
จ้ะ
ครับ แล้วแพะนี่เขาให้ ให้ลูกจั่งใดครับ
แพะนี่ก็ถือว่าออกดีคือกันนะ
ครับ
ถ้า ถ้าเป็นแฝดก็แฝดสอง แฝดสาม บางเทื่อก็แฝดสี่เลย
อืม
ถ้าออกตัวเดียวก็สิโตใหญ่เร็วอยู่
ครับ
ออกแฝดก็สิโตน้อย แต่เราก็ซอยแบบนมผงนมชง
อืม ครับ
ซอยเขา
ก็ถือว่าเลี้ยงเป็นอาชีพเนาะ
จ้ะ
ครับ มีรายได้ละในครอบครัว
จ้ะ
เบิ่งแล้วก็เพลินตาดีเนาะครับเนาะ
เพิ่นจ้ะ <chuckles>
<laughs> แปลงหญ้าของเราเองเนาะครับเนาะ
ก็ของเราเองจ้ะ ปลูกไว้
ครับ แล้วอย่างงี้บ่ได้เฮ็ดนาบ่ครับ
เฮ็ดจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ปลูกข้าว
อ๋อพื
นี่ก็ข้าว นี่ก็ข้าว
ครับ
เพิ่งหว่านเสร็จเมื่อวานนี่จ้ะ
อืม ก็แบ่งไว้ส่วนหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงแพะนะครับ
จ้ะ
ใน ในคอกนี่มีพวกอาหารหมัก อาหารเสริม อาหารเม็ดเขาบ่ครับ หรือว่าให้หญ้าอย่างเดียว
มีจ้ะ อาหารเม็ดมี
มี
จ้ะเอาไว้แบบว่า
อืม
ให้กินตอนเช้า ให้กินตอนเช้าหน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แลงก็ให้กินหน่อยหนึ่ง
อืม
ถ้าให้กินหลายบ่ไหว <chuckles> บ่มีเงินซื้อ <chuckles>
มัน มันเปลืองต้นทุนเนาะ
มันใช่ มันเปลือง
ครับ ก็หมายถึงว่าลดต้นทุนในการเลี้ยงหญ้าดีกว่า
จ้ะ
ครับ จะดีกว่า
จ้ะ
อืม อืม ราคาตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
ราคาตอนนี้ประมาณแค่ร้อย ร้อยห้า ร้อยสิบ ยังบ่ขึ้นส่ำใด
ร้อย ครับ
จ้ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ปีที่แล้วนี่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ
อืม
รอราคาตลาดเปิดอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนำ
ครับ ถ่ายยาพยาธิเดือนละเทื่อเนาะ
จ้ะ
ครับ เป็นแบบฉีดหรือว่าแบบกรอก
ฉีดมั่งกรอกมั่งจ้ะ ด้วยกันเลย
อืม โดยกันได้เนาะ
จ้ะ
ครับ มาบ่ทันอยู่คอกเนาะครับเนาะ
<chuckles> เพิ่งปล่อยออกมา
ปล่อยออกมาก่อน
เพิ่งปล่อยออกมาแล้วอ้ายก็มาพอดี
นะครับ อืม เป็นไงครับรู้สึกเมื่อยบ่ในการเลี้ยงแพะหรือสนุกหรือยังไง
มันมันสนุกนี่จ้ะ <laughs> มันเพลินดี
สนุกดีเนาะ เพลินดี
เห็นมันกินแล้วมันเหมือนจะอร่อย <laughs>
<laughs> แล้วเคยเขาไปเลี้ยงในป่าในหยังบ่ครับ
เคยจ้ะ ไป
อืม
ในป่าสักไกลๆเลยถ้าบ่มีหญ้าแท้ๆก็ไปไกล
ครับแล้วแพะนี่เขาสามารถกินได้หลายอย่างบ่
จ้ะ กินได้หลายอย่างเลยจ้ะ กินทุกอย่าง
อืม กินทุกอย่าง
จ้ะ
ครับมีแปลงหญ้าแบบนี้ก็อุ่นใจนะครับเนาะ
จ้ะ <chuckles>
แปลงหญ้าประมาณจักไร่เนาะถึงสิบบ่ครับ
แต่ง ถึงถึงอยู่จ้ะ
แม่พันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้แบ่งให้เกษตรกรนี่เท่าไหร่ครับแบบ
ค่ะ ถ้า ถ้าต้องเบิ่งตามไซส์มันจ้ะ
ครับ
ถ้าไซส์อย่างงี้ก็ประมาณสามพันห้า ไซส์น้อยสามพันห้า ไซส์ใหญ่ก็ประมาณห้าพัน
แม่แม่ท้องเหรอครับ
ราคาประมาณห้าพัน
ห้าพัน
จ้ะ
แม่ท้องเนาะ
จ้ะ
ครับมีคนเขามาขอแบ่งหลายบ่ครับ
เขามาเรื่อยจ้ะ
เขามาเรื่อย
ถ้าสนใจก็เข้ามาเลยจ้ะ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้
ครับ
จ้ะ
เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าค่ะสี่เก้าศูนย์
ครับ
หกห้าสามสี่จ้ะ
ครับเวลาพ่อค้าเขามารับนี่จะเป็นรถ
ผมรถค่ะ
หกล้อ
บ่รถวิโก้ธรรมดาเนี่ย แล้วก็เอาคอกมา
อ๋อ ครับ
จ้ะ
เขามานี่คุ้มเลยเนาะ
เขามานี่คุ้มเลยจ้ะ
มีหลายคอก
มีหลายคอกห่าลางเที่ยเขาก็เดือดร้อนเงินแท้ๆเขาก็เอาเงินไว้เอาเงินไว้ก่อน
ครับ อืม
เอาเงินไว้ก่อนแล้วบัดนี้ก็พอแพะใหญ่เขาก็มาจับทีหลัง
ครับ
จ้ะ
เอาเงินไปใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
จ้ะ <laughs>
อืม เลี้ยงแพะเกือบทุกหลังคาเรือนเนาะ
จ้ะ เกือบทุกหลังคาเรือนเลย
ครับประมาณถึงสิบห้าได้บ่สิบห้าฝูงสิบห้าคอกได้บ่
อันนี้บ่รวมเขามันท่านะ
ครับ
อันนี้ประมาณเกือบสิบได้นะ
สิบ
จ้ะ
สิบคอกเนาะ
ประมาณสิบคอกได้อยู่
แล้วอยู่เขาคนไทยอีก
อยู่หม้องเขามันท่าอีกก็หลายคอกคือกันจ้ะ
หลายคอกคือกัน
เฉพาะบริเวณเนี่ยใกล้ๆวังหลวกเนี่ยเลี้ยงแทบทุกหมู่บ้านเลย
อืม
เลี้ยง
เลี้ยงถือได้ว่าเลี้ยงเป็นอาชีพเลย
เลี้ยงเยอะ จ้ะ
เลี้ยงมาแล้วสามปีขายมันเรื่อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ ขายเรื่อย
ถ้าเกิดบ่ขายเรื่อยนี่น่าจะหลายกว่านี้
หลายกว่านี้จ้ะ ที่แรกมันเกือบประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ครับ
ขายเรื่อยเขามาขอซื้อแบ่งแม่กลับมาขายก็แบ่งไปให้เขา
ครับแล้วอย่างงี้มีแบบเขาเรียกอะไรอะเลี้ยงเขามาแล้วมีมีความผูกพันแหน่บ่เวลาขาย
ผูกพันลางเที่ยร้องไห้ <laughs> จ้ะ
ฮ้องไห้
ห่าลางเที่ยก็ให้แฟนขายบ่ไปเบิ่งเลย
บ่ไปเบิ่งเลย
บ่ไปเบิ่ง
แบบเขาเรียกว่าอะไรใจหายเนาะครับเนาะ
จ้ะ มัน มันคุ้นแล้วอะ เหมือนเลี้ยงเหมือนลูกแล้วอะ ลางเที่ยเราย่างไปหาอย่างเงี้ย
อืม
เอา เอาหญ้าถือไปให้มัน เอาหยังไปให้มัน มันก็ย่างมาหาเรา
ครับ
จ้ะ
จะเป็นอย่างนั้นเนาะ
จ้ะ
ฮ้องไห้เลยให้แฟนเป็นคนขายเลย
ไห้ <laughs>
เหมือนเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะครับเนาะ
จ้ะ เหมือนกันเลย
เป็นหยังขึ้นมาเราก็เออน้ำตาไหลแล้วล่ะครับ
ใจหายคือกันเดะ
ครับผม เริ่มเอางัวเขามาเลี้ยงบ่ครับ
จ้ะ เอางัวเขามาเลี้ยงเพิ่งได้ปีนี้
จักโตครับ
ประมาณห้าโตจ้ะ
ห้าโตอืม
เขา เขาเพิ่งออกมาได้สามเดือน ลูกมันอยู่นู่น เขามาขอซื้อให้สองหมื่น เพิ่งได้สามเดือนก็เลยว่ายังบ่ขาย
อืม ครับพ่อค้านี่เขาเขามารับนี่เขาต้องโทรมาหาเราก่อนบ่หรือจั่งใดครับ
โทรจ้ะ
โทรเข้ามาก่อนเนาะ
โทร ลางเที่ยก็เข้ามาเลย เพราะเหมือนเขาเว้นระยะห่างไว้ประมาณเดือนสองเดือนเขาสิเข้ามาเบิ่งว่าเรามีบ่
อืม อืม ครับ
จ้ะ
ประมาณว่าเขามานี่ต้องคุ้มแน่นอนแล้วล่ะต้องได้แน่นอน
จ้ะ คุ้มแน่
ถ้าเกิดถ้าเกิดแดดแดดจัดๆนี่เลี้ยงเขาได้บ่
ได้จ้ะ ยิ่งแดดเขายิ่งมักเลย เขามักร้อน
มักเลย อืม
เขาบ่ค่อยมักหนาวบ่ค่อยมักฝนส่ำใด
ครับแล้วอยู่ในคอกนี่เป็นคอกยกสูงเนาะ
จ้ะ ยกสูง
บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
จ้ะ เข้าไปเบิ่งก็ได้
อืม
<laughs> อยู่ อยู่คอกอยู่สองตัว
เนาะ
มีอยู่สองตัว
เดือนนี้ให้ให้ลูกจักโต
เดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากให้ลูกแฝด
ลูกแฝด
จ้ะ แฝด เฉพาะแฝดปี ปีนี้ก็คุ้มอยู่จ้ะ ประมาณสามสิบตัวได้อยู่
เฉพาะปีนี้
จ้ะ
สามสิบโต
จ้ะ
เราจะขยายไปอีกบ่เหมือนกับว่าตอนนี้เขามีเก้าสิบตัวเนาะ
จ้ะ
เอาให้ถึงร้อยห้าสิบบ่ครับหรือว่าดูแลบ่ไหวแล้ว
ใจอยากให้ถึงสองร้อยบ่ถึงจักเที่ย <laughs> เขามาขอแบ่งไปเรื่อยไง
ใจ ใจอยากให้ถึงสองร้อย
จ้ะ สองร้อยแม่เลย
บ่ถึงเนาะ
เนี่ยบ่ถึงจักเที่ยเลย
มันมันขายเรื่อย
ขายเลยเขามาขอซื้อ เขาเอาไปเลี้ยงนำก็อ่ะ
ครับ
แบ่งแบ่งให้
อืมเขามาขอซื้อไปเลี้ยงแล้วครับเนาะ
ก็เฮ็ดเออเขามาขอซื้อไปเลี้ยง
ครับ
เห็น เห็นอิหยังกันล่ะ ใจเขาใจเราเนาะ ที่เรายังอยากไปอยากได้ของเขาเลย
ครับตอนแรกนี่ที่ว่าเอามานี่ไปยกฝูงมาเลยบ่ครับสามสิบตัว
ยกฝูงเลยจ้ะ
โอ
ยก้ฝูงมาที่แรกเลี้ยงอยู่ตรงนี้
ครับ
เลี้ยงอยู่ตรงนี้แบบว่าเราบ่ได้ออกมาเฝ้า มันก็ตายบ่อย
อืม
ลางเที่ยก็ตะขาบมั่ง งูมั่ง <laughs> จ้ะ
โอ้ ปีแรกๆนี่เจอปัญหาอะไรบ่
เจอเลยจ้ะเพราะว่าเราก็บ่ได้มาเบิ่งนำ
ครับ
บ่ได้มาดูกลางคืน
อืม
ลางเที่ยออกลูกกลางคืนอย่างเงี้ย มันออกลูกบ่ได้ ออกลูกเองบ่ได้ เราเราต้องช่วยล้วงช่วยอิหยังบ่ล่ะ
ครับ โอ้
ออกลูกเองบ่ได้ลางเที่ยก็ตายคาท้องมั่ง
ครับ
ตายทั้งแม่ทั้งลูก
ก็แสดงว่าปีที่สองนี่มีประสบการณ์แล้ว
น่ะ จ้ะ มีประสบการณ์แล้วจ้ะ
ครับตอนแรกก็เจอปัญหาหลายนะครับเนาะ
จ้ะ
มือใหม่
มือใหม่
อืมเรียนรู้กันไป
จ้ะ
เรียนรู้จากการเลี้ยงของเขาเอง
จ้ะ
นะครับเนาะ
เลี้ยงเอง ลองผิดลองถูกเอง
อืม
ลองเบิ่งใน YouTube มั่ง
ครับ
ลองเบิ่งในเน็ตมั่งว่ายานี่อย่างงี้ดีบ่ อย่างงี้ดีบ่
อืม
เราก็ลอง
ครับ ทุกมื้อนี้ยังได้ไปซอยแพะทำคลอดอยู่บ่ครับ
ซอยเป็นบางโตจ้ะ ถ้าโต โตนางออกเองยังบ่เป็น ออกเองบ่ได้ ปากมดลูกบ่เปิด
ครับ
จ้ะ ต้องซอยล้วง ต้องซอยดึง ซอย
ต้องซอยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม่ที่
แม่ที่เคยออกแล้วบ่ต้องห่วงเลยเขาออกของเขาเอง
เขาออกเขาเอง
จ้ะ
ครับ เราเฮาเฮาเฮาจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยเขาจะคลอดจะอะไรแล้วนี่ครับ
มันจะมีน้ำเมือกค่ะ
ครับ
เมือกออกตูดมั่ง
อืม
เราไอ้น่องเขาจะบวม
ครับ
จ้ะ น่องเขาจะบวม
เราก็ต้องระวัง
จ้ะ
เหมือนกับเอ้ยตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วเราต้องเฝ้าบ่ครับเรื่องใด
บ่ต้องเฝ้าก็ได้จ้ะ
ไม่ต้องเฝ้าก็ได้
แล้วก็ปล่อยธรรมชาติเลย
อ๋อ
ถ้าออกบ่ได้ค่อยไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง
ครับครับ อืม หมู่บ้านเลี้ยงแพะนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็ว่าได้นะครับบ้านวังลวก
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ตำบล
ตำบลบ้านกล้วย
อำเภอ
อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ อืมอยู่นี่ก็บอกอีสานหลาย
เว้าหลายอยู่ ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งหลาย
<laughs> แม่นท้องบ่ครับเนี่ย
ท้องจ้ะ
ท้องเนาะ
จ้ะ
แพะนี่เขาท้องจักเดือนครับ
ประมาณหกเดือน
หกเดือนเนาะ
จ้ะ
ครับ ปีหนึ่งก็ให้จักคอก
สองคอกจ้ะ
เขาเลี้ยงฮอดบ่ายสองมันบ่ครับ
จ้ะ
เราเวลากินข้าวกินหยังเนี่ย
เอาห่อมาเอง
ห่อมาเอง
จ้ะ
โอ้มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไอ้น้องมุกนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ สาวเลี้ยงแพะนะครับ ก็สำหรับความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆในการเลี้ยงแพะนะครับเนาะผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ